ค่ะ วันนี้วันสุดท้ายนะคะ ของค่ะนี่ก็วันนี้ย้ายโต๊ะลงมาอยู่ข้างล่างนะเนาะวันนี้ก็เลยมาอยู่นะคะ มาอยู่ข้างล่างนะคะ ก็มีต้นไม้นะบังแดดอยู่นะคะ ลงมาอยู่ข้างล่างค่ะ วันนี้ก็ วันอาทิตย์วันสุดท้ายนะคะ ก็ไปเหมาพระมานะคะ กำลังคัดค่ะ
ซื้อได้เมื่อกี้นี่แหละ
พระ
ที่สวนเลย
ผ้าขายหมดทุกวันนะคะ วันนี้ก็ไปได้มาอีกชุดหนึ่งนะคะกำลังคัดค่ะ
นี่เสียมา
ค่ะ ไม่แพงนะคะ องค์ละ100ค่ะ ค่ะ ในกองนี้องค์ละ100นะคะ ก็กำลังคัดขึ้น ถาดนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เริ่มมานะคะ เพราะว่าวันนี้อาจจะมาสายนิดนึง วันอาทิตย์วันนี้นะคะเนาะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ กำลังทยอยกันมานะคะ อุ้มก็มา
ครับเหลือเยอะครับยังเหลือเยอะ
ประมาณกี่องค์
มันเป็นพันพันองค์ครับ
พันองค์เลย
ครับพันองค์
คัดให้เสร็จเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวให้ขวด
เลี้ยงข้าวมันไก่ จานหนึ่ง
ขวดน้อยหนึ่งได้ไหม
ขวดน้อยเอาไว้ก่อน